ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ บริษัทมีคุณอนันต์จำกัด เสนอ ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดย Hilux Revo
สวัสดีค่ะ บัวไขคงคำค่ะ เป็นช่างเย็บผ้า อายุก็ตอนนี้ 63 ค่ะ
คุณบัว ช่างเย็บผ้าหน้าเปื้อนรอยยิ้มตลอดเวลา แม้จะเคยผ่านการเป็นโรคร้าย แต่เธอก็พร้อมยิ้มรับมันเสมอ
เป็นคนจังหวัดขอนแก่นค่ะ คุณพ่อก็สมัยนั้นเขาจะเรียกนายฮ้อยอะนะซื้อข้าวรับซื้อวัวควาย แล้วก็ออกไปต่างจังหวัดไปจังหวัดนู่นจังหวัดนี้พบปะผู้คนเยอะใช่ไหมล่ะบ่อยครั้งพ่อก็เลยไปมีติดผู้หญิงใหม่ ก็เลยได้แยกทางกับแม่ย่าง15ตอนนั้นก็ไปอยู่กับพี่ชายที่อุดรไปเลี้ยงหลาน พี่ชายอีกคนเข้ามาทำงานในกรุงเทพมาเป็นเด็กปั๊มเขาเป็นคนคิดก้าวข้างหน้าไง ไม่อยากให้น้องลำบาก ไปรับน้องมาทำงานที่กรุงเทพดีกว่า ดีใจมาก เพราะใฝ่ฝันอยากจะเข้ากรุงเทพ
กับสามีที่คอย support ตลอดเวลา
มาเจอกับสามีตอนที่เราออกมาเย็บผ้าข้างนอก อยู่ที่คลองตัน แฟนก็ทำเฟอร์นิเจอร์ ก็สาวเย็บผ้าออกมาเป็นกลุ่มเนาะช่างเฟอร์นิเจอร์เขาเยอะเขาก็แซวกันไปแซวกันมาเนาะไม่ได้ไปแต่งงานแต่งอะไรกันหรอกอยู่จีบกันมาหลายเดือนก็ตกลงปรงใจก็เนาะคนสมัยนั้นเนาะ ก็เลยอยู่กันมาเท่าทุกวันนี้อะค่ะมีลูกด้วยกันคนเดียวค่ะไม่มีตอน27พอลูกเข้าอนุบาลเฮ้ยเรามีอาชีพเย็บผ้าเนี่ยเราทำงานได้แล้ว แล้วแฟนก็เลยซื้อจักรเล็กมาสักคันชุดนักร้องอ่ะเขารับมาแล้วก็ไปเย็บกับเขา แล้วเอามาเย็บที่บ้านด้วยเพราะบ่ายจะไปรับลูกจากโรงเรียน แล้วก็มีเวลาดูลูกค่ะ อยู่มาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วทีนี้มีอีกร้านหนึ่งอยู่ปากทางเขาต้องการช่างเย็บงานหน้าร้านแบบนี้ ก็เลยมาอยู่กับเขาเขาให้ตัวหนึ่งรู้สึก100 กว่าบาท พอดี มาเป็นโควิดเถ้าแก่ก็สู้ไม่ไหวค่าเช่าใช่ไหมคะ งานก็ไม่ค่อยมีก็เลยเอ้ยเลิกกันเถอะ
เมื่อโรคร้ายมาเยือน
อยู่มาวันหนึ่งก็กลับไปบ้านแม่ป่วยนี่แหละกลับไปเยี่ยมแม่ ตอนนั้นก็อ้วนสมบูรณ์ดีอยู่นะ กลับมากรุงเทพเอ๊ะทำไม น้ำหนักลดแล้วก็ท้องจะเสียอยู่เรื่อยๆก็ไปหาหมอคลินิกฉีดยาเข็มละพันก็ต้องฉีดนะ เพราะว่ามันปวดร้าวมากใช่ไหมไม่ไหวแล้วมั้งคุณป้าต้องส่งโรงพยาบาลใหญ่แล้ว ก็เลยส่งไปโรงพยาบาลใหญ่ส่องกล้องเขาจะเจอเนื้องอก ในลำไส้มันเฉยๆไม่ตกใจแต่แฟนน่ะสิตกใจ แต่เราก็เฉยๆเหมือนกับเห็นลูกเห็นหลานมันเป็นไงมันไปบ้านนี้ก็เจอคนเป็นเยอะก็เลยเป็นปกติรับได้อะมันเป็นลำไส้ตัดออกได้ไงหมอก็เลยนัดผ่า
สู่หนทางการเป็นหนี้
ช่วงวิกฤตของชีวิตเนาะตอนนั้นโควิดเนาะแฟนก็มาขายของขายได้มั่งไม่ได้มั่งนะคะแล้วทีนี้พี่ก็มาป่วย อยู่โรงพยาบาลลูกชายก็ทำคนเดียวได้แต่ค่าบ้านก็มาผ่าตัดนั้นก็หยุดยาวนานหลายเดือนนะคะเกือบปีก็เลยวิกฤตก็เลยแฟนจะไปขายของอีกไม่มีตังค์แฟนบอกว่า แถวเขาขายของนะมีไอ้บางปล่อยเงินอยู่นะเอาไหมเราก็เลยเอามาสิพ่อครั้งแรก 5,000 ครั้งที่สองอีกก็เอา 5,000 เอามาพอส่งไหวอยู่เนาะเขาขายของได้ พอพักหลังขายไปขายไปสิขายไม่ดีเลยเขามาปิดตลาดพอเรามาได้งานตรงนี้จะดีหน่อยแฟนก็ชะงักขายของไม่ได้ทีนี้อะไรมันต้องส่งทุกวันทุกวันใช่ไหมคะช่วงนั้นลูกก็มา หยุดงานลาออกจากงานมาซะมีปัญหาโอ้หนักเลยทีนี้แล้วมาหนักเราคนเดียว
บทสรุปของจำนวนหนี้สินที่ต้องแบกไว้
กู้จากคนที่รู้จักกันมา 5,000 แล้วบังอีก 10,000 แล้วก็มามีห่างๆรวมกันก็เกือบ 30,000 นั่นแหละค่ะอยากมารายการ เพราะว่าอยากจะปลดหนี้บังค่ะหนี้นอกระบบ
มา
เป็นคนเล่าเรื่อง
เราเริ่มต้นที่
แบบได้สนุกแล้วก็
เพลินๆเลยฟังแล้วเพลินเลย
ดูแล้วดูมีความสุขอะค่ะ
ก็มันจะไปเครียดอะไรเลยคะหนี้ก็คือหนี้ต้องสู้
ใช่
เนาะ
ต่อค่ะ
เอ
สักวันมันคง
เล่าไปเรื่อย
อ
หมดอะค่ะ
เนาะ
ตอนเด็กนี่อยู่ที่ไหนอยู่ขอนแก่น
อยู่ขอนแก่นค่ะอำเภอสีชมพู
ครับ ครับ
อืม
แล้วก็พ่อแม่ครอบครัวนี้เป็นชาวไร่ชาวนานะคะปู่ย่าตาทวดมา
ครับ ครับพี่น้องกี่คนนะ
พี่น้อง7 คนค่ะ
7 คน
เจ็ด
พ่อเขาเป็นคนค้าขายเนาะ
ครับ
เขาเรียกนายฮ้อยนายฮ้อย
อ่า
ไปต่างจังหวัดไปอำเภอนู้นอำเภอนี้ใช่ไหม
อืม
แล้วก็คงไปติดหญิงอ่ะ
<laughs> ติดหญิง
อ่า
หญิงคงชอบว่าพ่อหาเงินเก่ง
เออ อ่า
อ่า
เวลามาเราก็เห็น <laughs> หิ้วของมาเนี่ยพวกเป็ดพวกไก่เห็นคนมาแล้วก็ฟัง เข้าใจไหมไม่เข้าใจมั่งเด็ก8 ขวบอะเนาะแต่
ครับ
เออ
รู้เรื่อง
เขาพูดว่าอะไรกัน
เขาก็บอกว่าหุ้ยนายห้อยมาแล้วนายห้อยมาแล้วพูดภาษาอีสานน่ะ
อ่า
อ่า
เขาก็มากินพ่อจะหิ้วเป็ดเพียบเลยค่ะ
ของกินเพียบเลยอย่างนี้อืม
แล้วก็มาดูแต่คำว่าพ่อนี่มัน หายจากเราไปเลยเนาะเพราะว่าเขาไม่ได้เลี้ยงดูเราเนาะมีแต่แม่
เอาเหรอ
อ๋อ
ไม่เคยเรียกพ่อพ่อไม่เคยไม่ค่อยอยู่เลยค่ะ
คือเขาไม่ค่อยอยู่ อืม
แต่ก็ไม่ได้ว่าท่านหรอกนะเพราะว่าหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเนาะ
เขาก็ไปทำเออ
ครับ
ทีนี้ทิ้งแม่ไปเลยเขาก็อยู่กับเมียน้อย
ครับ
แล้วทีนี้เขาก็นานๆทีจะกลับมาก็จะเอาพี่ชายพี่สาวไปเยี่ยมบ้านเขาเพราะเขารักมากคนโต
อืม
อืม
นานๆทีจะมาอ้างร้างข้างแรมกับแม่ประมาณ
ครับ
น้องคนสุดท้อง
ครับ
เขามาบ่อยๆก็เลยไม่มีน้องคนสุดท้อง
อืม
คนที่ 7ค่ะ
<laughs>
ครับ
มาอยู่ที่บ้านทีนานเท่าไหร่คะ
คืนเดียว
อุ้ยเหรอแล้วก็ไป
แค่นั้นเองไป
แล้วไปทีนานเท่าไหร่
โอ
เดือนหนึ่ง้
ยละนานหลายเดือนค่ะกว่าจะมา
หลายเดือน
ค่ะ
โอ้เราก็เลยไม่ค่อยได้ ชินหรือว่าคุ้นเคยกับคุณพ่อเท่าไหร่นะ
ไม่ใครความลำบากอยู่กับแม่
เออ
พ่อแม่จะไม่ให้ลูกอดอยากเลย
อืมแล้วคุณแม่ทำยังไงอ่ะ
คุณแม่ก็ มีนุ่นนะเขาเรียกนุ่นนะคนอีสานเรียกต้นงิ้วอ่ะ
ครับ
นั่นแหละเขาจะไป รับซื้อแถวบ้านอื่นมางี้เขาก็มาปอกปอกปอกเก็บไว้เยอะๆนุ่นที่เขายัดหมอนนะคะ
ครับ
ฝ้ายเหรอ
อ่าฮะนุ่น
นุ่
ฝ้ายหรือนุ่นเห
เป็นนุ่น
น
รอ
นุ่น
ค่ะ
คนละอันอ๋อ
เขาจะยัดแล้วเขาจะมีเม็ดมีไส้มีอะไรยัดยัดไปก็หาไปขาย30 กิโลบางทีก็ไปกับแม่
อืม
หามันก็ได้30 บาท40 บาทเองค่ะ
อืม
สมัยนั้นเงินมันมีค่าเนาะ
อืม
แล้วก็เลี้ยงลูกแต่เรื่องข้าวนี้ตากับยายเขามีที่ไร่ที่นาเยอะไง
อืม แต่มีข้าวกิน
เหมือนกับยุงนี้ เต็มยุ้งใช่ไหม
อืม
มาตักมาอะไรไปกินได้เพราะว่ายายมีลูก9 คน
อืมข้าวมีกินตลอดแต่ต้องหากลับหาเสื้อผ้าอะไรของส่วนตัวที่มันต้องใช้เงิน
ข้าวมีกิน
ไม่แล้วพ่อเนี่ยพ่อก็หายไปเลย
ครับคุณแม่
หายไปเลยไปอยู่กับเมียน้อยเลยค่ะ
เออ
ส่งเงินมาช่วยอะไรเงี้ยไม่มีเลยก็แม่เลี้ยง
ไม่มาไม่มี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 ค่ะ
เงินก็ไม่มี
มาตลอด
ไม่มีค่ะไม่มี
แล้วเวลามานี่แม่ไม่ว่าพ่อมั้งเหรอ
ไม่เคยเห็นแม่ว่าเลยนะ
เหรอมาก็มาไม่มาก็ไม่มา
ค่ะ เขาก็คงรักของเขาอะเนาะ
ครับ
เขาไม่ว่าตอนเป็นเด็ก
ครับ
แล้วทีนี้ผ้าป่านานๆทีจะไปใช่ไหม
อืม
คนลงจากรถเนี่ยโอ้โหใส่กางเกงขาบานสมัยนั้นอ่ะ
อ่าบา
อ่า
โอ้ยทำไมสวย
นเลย
คือแต่งตัวเฟี้ยวแต่งตัวเฟี้ยว
จังใช่เราต้องเป็นอย่างนี้เราต้องมาบ้านเราต้องให้เท่แบบนี้คิด
ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดยเภสัช Advanced Whitening Serum
พาเข้ากรุงเทพใครพาเข้า
อายุเท่าไหร่อ่ะ
พี่ชาย
คนโตเหรอ
คนที่สี่ค่ะ
ครับ
วันนั้นนะมันมาเลี้ยงน้องกับพี่ชายอยู่ที่อุดร
อืม
ครับ
แล้วทีนี้ฝนตกหน้าหน่อไม้กลับไปบ้านเราดีกว่าคิดถึงแม่ไม่เคยห่างแม่เลยค่ะ
อืม
อืม
กลับไปบ้านดีกว่าไป คิดถึงแม่มากพอกลับมาแล้วหน้าฝนใช่ไหมคะทางมันขาด
ครับ
ฝายใหญ่ๆอ่ะ
อ่า
พี่ชายก็จะไปมารับเราพอดีพอทางขาดเราก็ข้ามไปทางฝั่งนี้พี่ชายก็จะข้ามมานี่มาเจอกันพอดี
อ่า
อ้าวพี่กำลังจะไปรับพอดีเลยจะเข้าไปกรุงเทพไปทำงานเขาว่างี้
อืม
อุ้ยเราดีใจมาก
ไปเลย
ไปเลยยังไม่เจอหน้าแม่เลย
อ้าวแม่ลืมเลยคิดถึงแม่ลืมแล้ว
<laughs> ยังไม่เจอหน้าแม่เลย
เข้ากรุงเทพดีกว่าอายุเท่าไหร่ตอนนั้นป้าบัว
14
อืม
14
ค่ะโอ้ยใส่ผ้าถุงตอนนั้นเนาะ
เข้ากรุงเทพ
มันนอกเข้ากรุงเทพ
พี่บัวใส่ผ้าถุงเข้ามาเหรอ
สมัยนั้น ใส่ผ้าถุงค่ะอุ้ยไม่เห็นแสงสีอุ้ยดีใจมาก
ได้ยินคำว่ากรุงเทพมหานครภาพที่เราฝันไว้มันตรงกับที่เราได้เข้ามาเจอไหม
สมัยนั้นน่ะตอนเป็นเด็ก
ครับ
แล้วทีนี้ผ้าป่านานๆทีจะไปใช่ไหมโอ้เห็นคน
อืม
กรุงเทพมา
บ้านนอกใช่คนลงจากรถเนี่ยโอ้โหใส่กางเกงขาบานสมัยนั้นน่ะ
อ่า
อ่า
บานเลย
โอ้ยทำไมสวยจังใช่เราต้องเป็นอย่างนี้เราต้องมาบ้านเราต้องให้เท่แบบนี้คิดอย่างนี้ใฝ่ฝันค่ะนั่นแหละ
คือแต่งตัวเฟี้ยวแต่งตัวเฟี้ยว
เราจะไปกรุงเทพแล้วเราจะกลับมาบ้านปุ๊บเราจะแต่งตัวสวยมาเลยอ๋อ
ใช่ ใช่ค่ะใฝ่ฝัน
นั่นคือความฝัน
นั่นแหละค่ะ
ครับผม
แล้ว
เข้ากรุงเทพปุ๊บไปไหน
พี่ชายก็เอาไปฝากที่บริษัทยา
ครับ
อ๋อพี่ชายเก่งเนาะ
พี่ชายนี่ จากเขาเป็นเด็กปั๊มเขาเลยมาขับรถให้เจ้านายอยู่บริษัทนี้ค่ะ
อ๋อ
ครับ
ซอยอารีซอยสัมพันธ์7อะค่ะอารีสัมพันธ์
โอ้โหอยู่ในเมืองซะ
อ๋ออ่า
จำแม่นเลย
ด้วย
ใช่ค่ะ
อืม
อยู่ครั้งแรกค่ะ
เออ
ก็ถัดจากหมอชิดมาหน่อยเอง
ใช่ค่ะใช่
เออ
อืม
แล้วแผนกแรกที่ได้ทำคือทำอะไร
กรอกยาใส่ขวด
อ่า
อืมอืม
อยู่ห้องแอร์
อ๋อ
ครับ
กรอกยาใส่ขวดมันก็ มีชื่อบริษัทมาเนาะใส่ขวดแล้วก็ซีนเป่าเป่าเป่าอยู่นานอยู่ได้มาอยู่นานอยู่ห้องแอร์เป็นสาว14 15มันก็ขาวเนาะ อยู่ห้องแอร์
อ๋อ ทำงานเย็นไง
ใช่ค่ะ
อ๋อ
รายได้
ตอนนั้น
ขาว
ดีไหม
ตำรวจเริ่มรู้ยังว่าเราจะส่งยา
รายได้ดีไหม เดือนละ300
เดี๋ยว
ครับผม
ยังไงนะยังไงนะ
ตอนนั้นตำรวจเริ่มรู้ยังว่าเราทำงานส่งยาอะไรเงี้ยยังไม่ค่อยรู้
ยาถูกกฎหมาย
ไม่ใช่ยาอย่างนั้น
แกก็ยังไม่รู้อีก
กรอกยาก่อนเลยเดี๋ยวค่อยส่ง
เห็นเป็นคนจัดยา
ยาแก้ปวดยา
ยาแก้ปวด
ยาถูกกฎหมายยาถูก
แก้ปวด
กฎหมาย
กฎหมาย
ค่ะ
อ๋อเราอะกรอกยาน้ำเหรอคะเราก็แบบซีลอะไรเงี้ยแล้วอ๋อ
ทั้งยาน้ำทั้งยาเม็ดค่ะ
คือ
โอเคโอเค
ไม่เห็นชื่อบริษัทอะว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ค่ะ
ถูกไหม
อ๋อ
ใช่
โอเค
ก็ใส่ของคลินิกที่นั่นหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
เราได้ตังค์ไหมครับพี่บัวตอนนั้น
ทำอยู่นานเท่าไหร่อ่ะเออได้ตังค์ยังไงอ่ะ
เป็นเดือนเดือนละ300
300นี่ถือว่าเยอะไหม
300นี่มีค่านะตอนนั้น
ถือว่าเยอะไหม ถือว่าเยอะไหมครับ
เยอะอยู่ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวชามเท่าไหร่
แล้วทำงานในห้องแอร์ด้วยเนาะ
โอ้ยก๋วยเตี๋ยวตอนนั้นนะอนุสาวรีย์ชามละ3 บาท
อืม
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
อ๋อก๋วยเตี๋ยวเรือ3 บาทเอง
เวลาไปกับเพื่อนทานทีเป็นตั้งๆอย่างนี้ค่ะ
อ๋อโอเค
แล้ว
อยู่ใกล้นะเดินนิดเดียว
ใช่เดินนิดเดียวแล้วพากันเดินไปเป็นกลุ่ม
อ่า
สนุกนะ
เลิกใส่ผ้าถุงแล้วเพราะว่ากรอกยาอยู่ในห้องแอร์
เลิกแล้ว เลิกแล้วค่ะในห้องแอร์
ใส่อะไร
มีกางเกง
ขาบาน
ยีนธรรมดาค่ะ
อ๋อ
<laughs> ขาวๆเลย
โอ้ยห้องแอร์
เริ่มสวยไหม
มันสาวเนาะเด็กกำลังแตกสาวเนาะ
อ่า
มันก็ขาวทั้งอวบทั้งอะไรอย่างเงี้ยใครไม่เห็นอุ้ยขาว
อวบอ๋อขาวอวบ
กลับบ้านไปถ่ายบัตรตอนนั้น17เนาะ
ครับ
17 ปี
ตอนกลับบ้านเราแต่งตัวเป็นยังไงอ่ะได้แต่งอย่างตั้งที่ตั้งใจไหม
ก็แต่งตัวพี่ชาย ตั้งใจพี่ชายก็จะพาไปซื้อกางเกงยีนพี่ชายเขาหัวทันสมัย
อ๋อ
เขาก็พาไปซื้อกางเกงยีนเสื้อผ้าให้น้องใส่ดีๆแล้วพี่ชายเขาจะให้เราไปเรียนไปมีการศึกษาสูงๆไง
อ๋อพี่ชายน่ารักจังเลย
ใช่เขาจะดันให้น้องเนี่ยไปเรียน รู้สึกโรงเรียนสันติราษฎร์
อ่า
วิทยาลัยมั้งอยู่อนุสาวรีย์อ่ะ
วิทยาลัย
ให้เรียนต่อ
อ่า
ใช่การศึกษาผู้ใหญ่
สันติราษฎร์วิทยาลัย
ทีนี้พี่สาวบอกว่า
อ๋อ
โรงเรียน
ไม่ต้องเรียนหรอกผู้หญิงเรียนมาเดี๋ยวมันก็มีผัว
อ้าว เลยอดเรียนเลย
ก็อด
โอ้โห
พี่ชายก็
แต่จริงๆเราอยากเรียนไหม
อยากเรียนค่ะพี่ชายก็ขัดใจพี่สาวไม่ได้
อืม
ก็รวบรวมเงินแต่ละเดือนให้แม่เนาะ
อืม
ไป ซ่อมแซมบ้านเพราะเราไม่มีพ่อแล้วใช่ไหมล่ะช่วยกัน
กลับไปเที่ยวนี้ภูมิใจเลย
นี่แหละ ภูมิใจค่ะเราได้แต่งตัวเท่สวยอู้พายกระเป๋า
แล้วเป็นไงแถวบ้านก็เห็นแล้วว่าว้า
เขาเห็นเขาบอก
การ์ดกินการ์ดเลย
ว
อุ้ยสวยเขาว่ามีแต่คนอยากมากรุงเทพเหมือนเรานะทีนี้
แล้วคนอื่นเป็นไงยังนุ่งผ้าถุงอยู่เลย
ยังนุ่งผ้าถุงอยู่
ก็กลับไปทำบัตรซะ
กลับไปทำบัตรปุ๊บกลับมาทำงานที่เดิมไหมคะหรือเปลี่ยน
กลับมาทำงานที่เดิมค่ะยังไม่เปลี่ยน
อยู่นานไหม
อยู่
ยาเนี่ย
โอ้ยหลายปีค่ะ
ครับ
อยู่นานๆในทีนี้เพื่อนเริ่มจะหัวหมอแล้ว เพื่อนก็ชวนบอกออกเถอะไปทำงานที่อื่นเถอะไม่เบื่อแล้วทำยาเขาอะ
อืม
ก็ออกมากับเพื่อน
ยังไม่ได้งานใหม่
ยังค่ะ
ออกมาก่อน
เอาออกมาก่อน
ออกมาก่อนยังไม่ได้งานใหม่เลย
เอา
อ้าวแล้วไปทำอะไร
แล้วก็มาตกงานแล้วก็มาอยู่บ้านเพื่อนแถวดินแดงมาเช่าบ้านอยู่กับเพื่อน
อ๋อ
แล้วทีนี้เพื่อนก็เลย มีรุ่นป้าแก่ๆเขาไปขายขนมถ้วยใช่ไหมคะ
อืม
แล้วเราก็โอ้
ทำยาดีๆ
เออ
ใช่
อยู่เย็นๆเออ
ใช่ค่ะ ขายขนมถ้วยดีกว่าเราไม่งั้นเราไม่มีกิน
เออก็ต้องทำแล้วตรงเนี้ย
ใช่ ก็ไปกับเพื่อน ก็จะมีหาบให้เราเลยใช่ไหมคะแล้วอยู่มาหาบมาเป็นเดือน2 เดือนแล้วมันก็มีขนมอย่างอื่นแซมมามั่งเราก็รับมามั่งขนมถ้วยจะน้อยลง
อืม
ขายได้ไม่นานหรอกเพื่อนข้างห้องก็บอกว่าเฮ้ยประตูน้ำ
ชวนไปขายผ้า
มันมีร้านขายผ้าต้องการ ลูกน้องนะคะว่า
น่าจะดีกว่าขาย
อ่า
ใช่ใช่
ขนมถ้วยแหละ
แล้วก็เลยไปกับเพื่อน
ไป
เขาก็รับ
ร้านขายผ้า
อยู่ได้ไม่นานหรอกเงินเดือน1,000ใจเราไปเห็นเขาเป็นล็อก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 เขาเย็บผ้าใช่ไหมใจยังนึกถึงไป
อืม
อยากเป็น
เย็บผ้า
สาวเย็บผ้า
ใช่ ยังมองร้านตัวเองมีจักรอะไรมาวางงี้คงดีรายได้คิดนะ ก็เลย ชวนเพื่อนไปหางานทำเถอะ
แล้วเราได้เจอตอนไหนอ่ะ
อ่า
อุ้ยแฟนเหรอ มาเจอตอนเข้าโรงเรียนเย็บผ้าเสร็จมาเข้าโรงงานเย็บผ้าแล้วออกมาเย็บผ้าข้างนอก
อ๋อ โอ้
ก็เลยมาเจอแฟน
อุ๊ยอายุเท่าไหร่แล้วตอนนั้น
อ้าว แล้วเขาทำอะไรอ่ะที่มาเจอ
แฟนทำเฟอร์นิเจอร์ค่ะ
อ๋อที่บอกโรงงานเฟอร์นิเจอร์ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะตอนนั้นอายุ24แล้ว
เฟอร์นิเจอร์เนี่ยเขาอยู่เป็นกลุ่มใช่ไหม แล้วเราก็เป็นกลุ่มใช่ไหม
เขา
ช่างเย็บ
ค่ะใช่
เวลาเดินผ่านไปแล้วก็
ผ้าตอน นั้น
เวลาเดิน
แซวกัน
เป็นสาวโรงงานเย็บผ้าแล้วใช่ปะ
ผ่าน เราไปซื้อกับข้าว 4-5 คนก็เดินเป็นกลุ่มสาวเย็บผ้าแล้วก็แต่งตัวดีเนาะ
อ่า
เฟอร์นิเจอร์เขาก็นั่งอยู่หน้าร้านเป็นกลุ่มเขาก็แซวเขาจีบกันจีบไปจีบมาก็ มันจะเป็นเนื้อคู่เนาะ
อืม
เขาก็ชวนไปดูหนังหนังโรงไม่เอานะชอบไปดูหนังกลางแปลง
อ่า
หนังโรงก็กลัวเขาหลอกไง
<laughs> มันมิดชิดเกิน
ก็ไปดูใช่ก็ไปดูหนังกลางแปลงก็ไปเป็นกลุ่มนะเพื่อนเย็บผ้าอะไรไปด้วยไปนั่งดูหัวเราะกันไปถึง
อ่า
แต่ในที่สุดเราก็ไม่พ้นมือช่างเฟอร์นิเจอร์ไปได้
เวลากลับก็กลับ ค่ะ
อ่า
ค่ะ
อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันมาค่ะไม่ได้แต่งหรอกค่ะ
อืม
อยู่ด้วยกันมา
อยู่ด้วยกันมามีลูกด้วยกัน
อยู่มาเลย
มีลูกด้วยกันคนเดียวค่ะ
ก็โอเค
โอเคค่ะทุกวันนี้เลยค่ะ
ดีหมด
อืม
ดีดีค่ะ
จนทุกวันนี้
ค่ะอยู่ทุกวันนี้แหละค่ะจะไปเจาะเลือดเอ็กซเรย์ส่องกล้องCT
อัลตราซาวด์
scan
ตรวจละเอียดเลยว่าเป็นอะไร
ตรวจละเอียดโรงพยาบาลตรวจละเอียดมาก
อืม
แล้วเราคิดไหมว่ามันน่าจะต้อง
ไม่คิด
เขาบอกว่าไง
ไม่คิดอะไรเลย
คุณป้าเป็นมะเร็งนะเนี่ย
ถ้าคุณเป็นคนมีหนี้และอยากมาร่วมรายการกับเรา ส่งเรื่องราวการเป็นหนี้ของคุณมาที่ Facebook ทีเด็ดลูกหนี้กด33
ทีเด็ดลูกหนี้
เราก็ใช้ชีวิตแบบเป็นไปตามแบบแผนทุก
ค่ะ
สบายสบาย
อย่างที่
สบายสบาย
มันเกิดค่อยๆชีวิตมันเปลี่ยนไปถึงจุดที่เริ่มจะวิกฤตหรือเริ่มมีปัญหาตอนช่วงไหนคะ
ช่วงเย็บผ้า ที่เตาปูน แล้วทีนี้โควิด
โควิดยังโควิด
ช่วงนั้นมันแรงมากนะ
แสดงว่าชีวิตเราดีครอบครัวเราไม่มีปัญหามา
อืม
ไม่มีปัญหาดีมาตลอด
ตลอดเลยจนกระทั่งโควิดนี่แหละนะ
ลูกก็ทำงานดี
อ๋อ
แล้วทีนี้ช่วงโควิดช่วงแรกนะมันที่คนเสียชีวิตเยอะๆเฒ่าแก่ก็กระท่อนกระแท่นไม่มีเงินค่าเช่าแล้วเขาก็
อืม
ตอนนั้น
ขนของไปอยู่บ้านเราก็ไปอยู่ห้องเราแล้วก็มี ปะแก้มีตัดขาเราพออยู่ได้เพราะลูกก็ทำเป็นหลักอยู่เนาะ แฟนก็เลิกทำเฟอร์นิเจอร์แล้วเขาก็ขายของเขาแหละมันก็พอขายได้อยู่
อืม
แล้วอยู่มาวันหนึ่งก็กลับบ้านไปดูแม่ แล้วเอ๊ะเราทำไมกลับมาจากหาแม่แล้วทำไมเป็น ทานอะไรก็ท้องเสียประมาณนี้
อืม
น้ำหนักก็ลดลงเอ๊ะ
ปวดท้องอะไรไหม
ปวดค่ะมีปวด
อ๋อมี
อืม
บางทีปวดร้าวถึงขานี่
ปวด
ครับ
ไปหาหมอคลินิก
อ๋อ
อ่า
เขาฉีดให้เข็มละพันนะ พันก็ได้ค่ะ
ฉีดอะไรอะฉีดยาแก้
อืม
ฉีดยาแก้
ปวดเห
แก้
ปวดค่ะ
รออ๋อ
ปวด
เราก็ไม่รู้ว่าเป็นยาอะไรเนาะ
โอ
เขาก็ฉีด้เข้าไปมันก็หายนะ
อืม
4-5 วันเป็นอีกเหมือนเดิม เลยไปที่ศูนย์ทีนี้ ก็เราไปเจาะเลือดเอ็กซเรย์
อัลตราซาวด์
ส่องกล้อง
อืม
ใช้บัตร30 บาทนะคะ
อืม
แล้วก็ทีสแกน
ตรวจละเอียดเลยว่าเป็นอะไร
ตรวจละเอียดโรงพยาบาลตรวจละเอียด
อืม
อืม
มากคุณป้า ประมาณอาทิตย์หนึ่งมา
ฟังผล
ฟังผลนะคะ
ครับ
แล้วก็ไป กับแฟนนี่แหละ
เราใจเสียไหม
ไม่เสียค่ะ
อืม
แล้วเราคิดไหมว่ามันน่าจะต้อง
ไม่คิด
เขาบอกว่าไง
ไม่คิดอะไรเลย
แล้วคุณหมอเรียกเข้าห้องเขาบอกว่าคุณป้านั่งดีๆมาทางนี้
เขาบอกว่าไง
คุณป้าเป็นมะเร็งนะเนี่ย แล้วก็วึบแป๊บเดียวเราก็ไม่เท่าไหร่
อืม
เป็นระยะที่เท่าไหร่คะคุณหมอ ระยะที่2คุณป้าเขาว่า
อืม
คุณลุงอยู่ด้วยไหม
อยู่แฟน
อ่า
นั่งอยู่ด้วยกัน
หน้าเสียหันไปดูหน้าเขาหน้าเสีย
แฟนเป็นลมไปแล้วตอนนั้น
ไม่ <laughs> หน้าเสียหน้าซีดเลยค่ะ
ช็อกอยู่ช็อกอยู่
คุณป้าผ่าตัดเลยไหมคุณหมอบอก เลยบอกว่าคุณหมอเร็วเท่าไหร่ได้ยิ่งดีนะคะ
โอ
อืม้
ต้องเตรียมเงิน 14,000
ส่วนต่างมีส่วน
ส่วนต่างแล้วมีลูกค้าประจำที่เอาผ้ามาตัดนี่แหละเลยเล่าให้เขาฟังเขาบอกบัวพี่จะช่วยนะเขาบอกคนนั้น 3,000 มีพี่อีกคนนึงเขาบอกบัวเอาไป 10,000 แล้วมีเมื่อไหร่เขามาคืนพี่นะเขาว่า
อ๋อ
อืม
แล้วทีนี้เราก็ไปผ่าตัดนอนโรงพยาบาลประมาณ3
อ๋อ
วัน
เราหายเลยไหม พอตัดทิ้งออกไป
ก็
ต้องคีโมไหม
ตัดทิ้ง
อืม
ไม่ฉายแสงอย่างเดียวค่ะ
ไม่ต้อง อ๋อครับ
ทุกวันนี้ป้าก็อยู่ได้6
อ่า
เดือนหมอนาที
อ๋อไป follow ละโอ
อ๋อ
ค่ะค่ะ
เค
เข้าทีสแกนมา 4-5 ครั้งแล้ว
อืม
อืมก็สงบดีไม่มีอะไรมากมาย
ไอ้ สงบดีหมอบอกไม่มีอะไรมีแต่น้ำหนักขึ้นตอนนี้ขึ้น
อ่าสบายแล้ว
<laughs>
คุณป้ารักษาดีมากเขาบอก
เออ เออ
เราต้องหมอห้ามไม่ทานอะไรทานอะไรเราต้องของหมักของดองเราต้องอดเอาไว้เชื่อฟังค่ะ
เชื่อฟังนะ เราก็ทำตามนั้นเลยเคร่งครัด
ค่ะค่ะใช่ ใช่ค่ะ
พูดง่ายๆคือหมดเงินไปกับการรักษาตัวผ่าตัดก็เลยค่าใช้จ่ายมันเลยไม่พอ
ใช่ค่ะ ไม่พอค่ะ
ก็เลยไปยืมบังมาที่มาวันนี้เลยคืออยากเอาเงินไป คืนบังใช่ไหม
โหถ้าหมดเงินก้อนนี้นะ
อืม
จะไม่มีหนี้เลยค่ะแล้วก็ทำงานจะสบายเราจะได้
อืม
เออ
ใช่ไหมมีเงินกินเต็มเม็ดเต็มหน่วย
เราก็กลับไปสบายมีความสุขเหมือนเดิม
ใช่ คือวันหนึ่งได้มา500ให้บังไปสัก300 400เหลือ 100ไม่กินข้าว
หมด เออ
เรา
เคยต่อรองบังไหมว่าบังได้ไปเยอะแล้ว
ไม่ค่ะ
เหรอ
เพราะ เวลาเราไม่มีเราไปหาเขาเนาะ
เราไปหาเขาเขาก็ให้
เราคิดข้อนี้
โอเค
แต่เราก็ส่งเขาตรงไม่ให้เขามาอันนี้หรอกค่ะ
เพราะฉะนั้น ตอนนี้ป้าบัวเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่คะ
20,000 กว่าบาทค่ะยังไม่ถึง 30,000 หรอกค่ะ
20,000 กว่าบาทเนาะพี่เป๊ะค่ะ
ค่ะ
20,000 บาทคิดเลย
ครับผม
เรื่องราวชีวิตกำลังเข้มข้นเลยนะครับแต่เวลาหมดลงซะแล้วมาติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับ
เป็นคนสู้งานทำได้หมดทุกอย่างแต่อาจจะเป็นคนที่เบื่องานง่ายหรือเปล่าตั้งแต่ได้เพื่อนคนนี้มาก็เรียบร้อยเลยเงินก็น้อยลงลำบากก็ลำบากมากขึ้นปัจจุบันเพื่อนคนนี้ยังเจออยู่ไหมครับ
ไม่เจอแล้วค่ะ
ไม่เจอแล้วนะครับ
ค่ะ
แพ้บ่ได้ บอกใจ อย่าให้อ่อนแอ พ่อเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ส่วนแม่ก็เป็นอัลไซเมอร์ แกไม่พูด แล้วก็แกไม่เดินไม่อะไรเลยค่ะ